พื้นที่ผิวทรงกลม 4 คูณ
ชีวิตมันไม่ได้สวยงามทุกวัน ส่วนใหญ่มักจะผิดหวังในทุกครั้งด้วยซ้ำไป พ่อมักจะบอกผมเสมอว่าให้ตั้งใจเรียนและเป็นคนดี รับผิดชอบหน้าที่ต่อตนเองให้ดี แม้พ่อผมจะไม่ได้เก่งที่สุด แต่พ่อของผมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผมเสมอ พ่อของผมเป็นผอ. หรือที่เรียกกันว่าผู้อำนวยความสะอาดของโรงเรียนนั่นเองครับ
ตัวเองเดินระวังนะ รอเขาด้วย
เอ้าใครมาทิ้งขยะตรงนี้เนี่ย
ดูสิน่ารังเกียจจัง
สกปรกจังเลย
สกปรกนะดูสิคนเก็บขยะ
ไอด้วยน่ะ
แมสก็ไม่ใส่
อย่าเข้าใกล้คุณออกมา
น่ารังเกียจจี้
ขยับออกมาขยับออกมาน่ากลัว
ไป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 
ไปทำงาน เฮ้ย แมท เดี๋ยวไปเอาให้ สิ่งที่พ่อผมทำ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นหน้าที่ แต่สำหรับผมแล้ว สิ่งที่พ่อผมทำมันมากกว่าคำว่าหน้าที่ มันคือความรู้สึกที่ได้เห็นความสุข ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้ช่วยเหลือสังคม ทำให้ได้โลกใบใหม่ ที่สวยงามยิ่งกว่าเดิม